คณะพระอาจารย์สามเณรและอาสาสมัครชาวเนปาล ได้ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่ที่สวนลุมพินีประเทศเนปาล เพื่อจัดเตรียมโครงการบรรพชาสามเณร หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ณ ประเทศเนปาล โดยได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำความสะอาดสถานที่สำหรับใช้เป็นที่จัดงานบรรพชาและอบรมธรรมทายาท ทั้งนี้ได้มีการปรับหน้าดินให้ราบเรียบ เพื่อต้อนรับผู้เข้าร่วมโครงการ รวมทั้งสาธุชนผู้มีบุญที่ตั้งใจเดินทางมาประกอบพิธีบรรพชา และจุดโคมประทีปถวายเป็นพุทธบูชาอีกด้วย ส่วนทางด้านศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมสถาลิในเมืองกาฐมาณฑุ คณะพระอาจารย์ สามเณร และอาสาสมัครชาวเนปาล ก็ได้ช่วยกันเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ สำหรับใช้ในงานบรรพชาสามเณร หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป เช่น ชุดขาวของนาคธรรมทายาท บาตร ผ้าไตรจีวร และโคมประทีป นอกจากนี้ยังได้ทำการประชาสัมพันธ์ เชิญชวนท่านชายผู้มีบุญมาร่วมโครงการบรรพชาสามเณรในครั้งนี้ ผ่านสถานีโพธิทีวีประเทศเนปาล โดยพระอาจารย์ถาวรถาวโร พระอุเปนรามนาโป และพระบิเดนราธรรมวุฒโธ เป็นผู้ให้สัมภาษณ์กับทางสถานีโพธิทีวีผ่านทางโทรศัพท์ สำหรับโครงการบรรพชาสามเณร หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป จะได้จัดอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ แดนประสูติ สวนลุมพินี ประเทศเนปาลค่ะ